สี่สิบห้า พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก กับหรือกัน เมื่อกล่าวถึงพระพุทธเจ้าหลายพระองค์และพระโพธิสัตว์ ก็ควรจะกล่าวถึงเรื่องกับหรือกันบ้าง เพราะท่านกล่าวไว้ว่า พระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลายได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาถึงสี่อสงไขยแสนกัป นับแต่เมื่อเสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบส กล่าวตามสำนวนเก่าว่า สี่อสงไขยกำไรแสนกัป หรือ สี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป ความคิดในเรื่องกาลเวลาอันยืดยาวของโลก ได้มีกล่าวในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคัมภีร์ชั้นแรกก็มี ชั้นหลังก็มี ในคัมภีร์ทางศาสนาพราหมณ์ก็มี ความคิดในเรื่องนี้น่าจะมีตั้งแต่เก่าก่อนพุทธกาลช้านาน วิธีหมายรู้ในเรื่องกาลเวลาในคัมภีร์ทั้งหลายดังกล่าวน่าจะสรุปได้เป็นสองวิธีคือ หนึ่ง นับด้วยจำนวนสังขยาหรือนับด้วยตัวเลข เช่น หนึ่ง สอง สาม เป็นต้น สอง กำหนดด้วยอุปมาหรือด้วยเครื่องกำหนดอย่างใดอย่างหนึ่ง ในเมื่อมากเกินไปที่จะนับด้วยสังขยาหรือเลข การกำหนดดังกล่าวในวิธีที่สองนี้แหละเป็นที่มาของคำว่ากัปหรือกัปปะในภาษามคธ หรือกันในภาษาสันสกฤต เพราะคำนี้แปลอย่างหนึ่งว่ากำหนด แต่ก็ใช้ในความหมายหลายอย่างเช่น ในความหมายว่าสมควรเป็นต้น และที่ใช้ในความหมายถึงกาลเวลาแห่งอายุตามยุคตามสมัยก็มีเช่น ในคราวที่พระพุทธเจ้าปรงอายุสังขารว่าอีกสามเดือนจะเสด็จปรินิพพาน พระอานนท์ได้กราบทูลอาราธนาขอให้เสด็จอยู่กับหนึ่ง เพราะได้เคยสดับพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่ประการ ถ้าจำนงใจจะดำรงรูปกายอยู่ ก็จะพึงอยู่ได้กับหนึ่ง หรือเหลือกว่ากับหนึ่ง พระอาจารย์อธิบายว่าคำว่ากับในที่นี้หมายถึงอายุกับคือกำหนดอายุของคนในยุคปัจจุบันซึ่งมีประมาณร้อยปีฉะนั้นกับหนึ่ง จึงกำหนดว่าร้อยปี ส่วนคำว่ากับกัน ที่จะกล่าวต่อไปนี้ ไม่ได้หมายถึงกับที่ใช้ในความหมายต่างๆดังกล่าวนั้น แต่หมายถึงระยะเวลายืดยาวเกินที่จะนับด้วยสังขยาหรือเลขต้องกำหนดด้วยวิธีอุปมา ในเบื้องต้น พึงทราบความหมายอย่างกว้างก่อนว่ากับหรือกันคือกำหนดอายุของโลกหมายถึงระยะเวลาตั้งแต่เกิดโลกจนโลกสลาย เหมือนอย่างกำหนดอายุของบุคคลหมายถึงตั้งแต่เกิดจนตาย กำหนดอายุของโลกดังกล่าวคราวหนึ่งคราวหนึ่งเรียกว่ากับหนึ่งกับหนึ่ง มีระยะเวลายืดยาวมากไม่เป็นการง่ายที่จะนับว่ามีจำนวนกี่หมื่นกี่แสนปี แต่อาจจะกำหนดได้โดยอุปมาเหมือนอย่างภูเขาหินใหญ่ ยาวโยชน์หนึ่งกว้างโยชน์หนึ่งสูงโยชน์หนึ่งไม่มีช่องไม่มีโพรงเป็นก้อนหินแท่งทึบถึงร้อยปีหนหนึ่ง มีบุรุษใช้ผ้าทอที่แคว้นกาสีหรือผ้าเนื้อดีมารูปครั้งหนึ่งทุกๆร้อยปีภูเขาหินนั้นก็จะพึงราบเรียบไปก่อนแต่กลับยังไม่สิ้น อีกอุปมาหนึ่งเหมือนอย่างนครยาวหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์กำแพงสูงหนึ่งโยชน์เต็มด้วยเมล็ดพันธุ์ผักกาดแน่นขนาดถึงร้อยปีหนหนึ่งมีบุรุษหนึ่งมาหยิบพันธุ์ผักกาดไปเมล็ดหนึ่งทุกๆร้อยปี ก็เมล็ดพันธุ์ผักกาดนั้นก็จะพึงสิ้นไปก่อน ส่วนกับยังไม่สิ้น กับที่ยาวมากดังนี้เรียกว่ามหากัปก็มี กับหนึ่งกับหนึ่ง แม้จะมีระยะเวลายืดยาวจนต้องกำหนดด้วยอุปมาดังกล่าว แต่ก็ยังมีคติความคิดของคนในสมัยเก่าแก่ว่าได้มีกัปจำนวนมากมายล่วงไปแล้วในอดีต หมายความว่าโลกได้เคยเกิดดับหรือดับเกิดมาแล้วในอดีตมากครั้งจนนับไม่ถ้วน จนถึงต้องกำหนดด้วยอุปมาเหมือนกัน คือเหมือนอย่างสาวกสี่คนมีอายุร้อยปีระลึกถึงกัปในอดีตได้วันละแสนกัประลึกอยู่ถึงร้อยปีก็ยังไม่หมดกัปที่ล่วงไปแล้วต้องตายไปเสียก่อน อีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนทรายในเนื้อที่ตั้งแต่ต้นแม่น้ำคงคาจนจดถึงมหาสมุทรซึ่งนับไม่ได้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่เม็ด กับในอดีตมีจำนวนมากมายหรือที่จะนับดังกล่าวเรียกว่าอสงไขยตรงกับคำว่านับไม่ถ้วน สงสารคือความท่องเที่ยวเวียนตายเกิด หรือเกิดตายของสัตว์โลกทุกสัตว์ทุกบุคคลในกัปทั้งหลายนับไม่ถ้วน จึงเรียกว่า อนมตักคะ แปลว่ามีที่สุด หรือที่สุดเบื้องต้นและที่สุดเบื้องปลาย ที่ไม่รู้ ท่านแสดงว่า พระโพธิสัตว์ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาตลอดเวลาสี่อสงไขย คือตลอดกัปที่นับไม่ถ้วนนั้นสี่ครั้ง มีปัญหาว่า มีเกณฑ์อะไรเป็นเครื่องกำหนดว่าอสงไขยหนึ่งหนึ่ง เรื่องนี้ตรวจดูในพุทธวงศ์พอจับความได้ว่า ถือเอาเกณฑ์พระพุทธเจ้าในอดีตดังที่ได้กล่าวมาแล้วคือพระพุทธเจ้าองค์ต้นๆได้ตรัสรู้ในกัปหนึ่ง แล้วเว้นไปนับไม่ถ้วนกัปจึงมีมาตรัสรู้ขึ้นอีกระยะเว้นว่างของพระพุทธเจ้าตลอดเวลาเป็นกัปจนนับไม่ถ้วนนี้เรียกว่าอสงไขยหนึ่งหนึ่ง เป็นดังนี้ สี่อสงไขยจึงถึงระยะที่นับได้แสนกัป ย้อนกลับไปจากกัปปัจจุบัน ซึ่งได้มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้โดยลำดับมาจนถึงพระองค์ปัจจุบัน ฉะนั้นจึงกล่าวว่า สี่อสงไขยกำไรแสนมหากัลป์ เรื่องกัปที่นับไม่ถ้วนซึ่งเรียกว่าอสงไขย และที่นับได้แสนหนึ่งนี้ท่านกล่าวว่าได้ปรากฏในปุพเพนิวาสญาณคือ ความรู้ระลึกชาติหนหลังได้ของพระพุทธเจ้า นึกทำความเข้าใจตามคำของท่านเอาเองว่า เมื่อระลึกย้อนกลับไปยาวไกลเหมือนอย่างดูออกไปสุดลูกตาก็คงจะปรากฏเป็นห่วงๆเหมือนอย่างมองไปในอากาศในเวลากลางคืนเห็นดวงดาวทั้งหลายแต่จะกำหนดระยะห่างกันของดวงดาวเหล่านั้นว่าเท่าไหร่ก็นับได้ยากเช่น ในบัดนี้ก็ต้องคิดนับด้วยปีแสง เมื่อมาถึงระยะใกล้จึงพอจะนับได้ ในระยะแสนกัปก็น่าจะปรากฏพอนับได้เหมือนกันฉะนั้น กล่าวถึงการกำหนดนับในพุทธวงศ์ พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สี่อุบัติในกัปหนึ่ง องค์ที่ห้าอุบัติขึ้นในอีกกัปหนึ่ง แต่ในระหว่างองค์ที่สี่ถึงองค์ที่ห้ามีระยะห่างกันมากจนนับกัปไม่ถ้วน หรือเป็นอสงไขยที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าองค์ที่หก เจ็ด แปด เก้าอุบัติขึ้นในอีกกัปหนึ่งแต่ในระหว่างองค์ที่ห้าและองค์ที่หก มีระยะห่างกันมากจนนับกัปไม่ถ้วนหรืออสงไขยที่สอง องค์ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองอุบัติขึ้นในอีกกัปหนึ่งแต่ในระหว่างองค์ที่เก้าและองค์ที่สิบมีระยะห่างกันมากจนนับกัปไม่ถ้วน หรืออสงไขยที่สาม องค์ที่สิบสามอุบัติขึ้นในอีกกัปหนึ่ง แต่ในระหว่างที่องค์ที่สิบสองและองค์ที่สิบสามมีระยะห่างกันมากจนนับกัปไม่ถ้วน หรืออสงไขยที่สี่ นับตั้งแต่องค์ที่สิบสามนั้นมาจนถึงปัจจุบัน หรือว่านับตั้งแต่ภัทรกัปในปัจจุบันนี้ ย้อนไปถึงองค์ที่สิบสามอุบัติขึ้นรวมได้แสนกัป ท่านใช้วิธีนับย้อนกลับไปแบบวิธีระลึกชาติ คือย้อนกลับไปแสนกัป องค์ที่สิบสามดังกล่าวองค์เดียวอุบัติขึ้นในกัปนั้น ย้อนกลับไปสามหมื่นกัป องค์ที่สิบสี่ สิบห้าอุบัติขึ้นในกัปนั้น ย้อนกลับไปหมื่นแปดพันกัป องค์ที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอุบัติขึ้นในกัปนั้น ย้อนกลับไปเก้าสิบสี่กัป องค์ที่สิบเก้าอุบัติขึ้นองค์เดียวในกัปนั้น ย้อนกลับไปเก้าสิบสองกัป องค์ที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอุบัติขึ้นในกัปนั้น ย้อนกลับไปเก้าสิบเอ็ดกัป องค์ที่ยี่สิบสององค์เดียวอุบัติขึ้นในกัปนั้น หรือ นี้คือพระวิปัสสีที่กล่าวถึงเป็นองค์แรกในพระพุทธเจ้าจำนวนเจ็ดพระองค์ในผ่านยักษ์ผ่านพระ ย้อนกลับไปสามสิบเอ็ดกัปองค์ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อุบัติขึ้นในกัปนั้น ต่อจากนั้น ก็มาถึงภัทรกัปปัจจุบัน องค์ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดได้อุบัติขึ้นแล้วโดยลำดับและจะอุบัติขึ้นข้างหน้าอีกพระองค์หนึ่งรวมเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ในกัปนี้เพราะกัปนี้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมากกว่ากัปอื่นๆในอดีตที่ท่านระลึกไปถึงจึงเรียกว่าภัททกัปหรือภัทรกัปแปลว่ากัปเจริญ ในคัมภีร์ฝ่ายเถรวาทนี้ได้มีกล่าวถึงพระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลาย ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ จนมาตรัสรู้เป็นองค์ที่ยี่สิบแปด กำหนดนับได้สี่อสงไขยกำไรแสนมหากัลป์ ด้วยวิธีกำหนดนับดังกล่าวนี้ได้มีฝ่ายที่นับถือเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยที่กาบาเอประเทศพม่าได้ปลูกไม้ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งหมดไว้ แต่ถึงจะไม่นับถือเมื่อทราบวิธีกำหนดนับของท่าน ก็อาจจะเข้าใจหนังสือที่ได้อ่านหรือได้ฟังซึ่งมีอยู่ไม่น้อยในสำนวนเก่า โดยเฉพาะก็จะได้ทราบว่าความคิดของคนเก่าแก่นั้นมีอยู่ในเรื่องอายุโลกว่าอย่างไร เมื่อสรุปความเข้าแล้ว คนรุ่นเก่าแก่ได้เห็นแล้วว่าโลกนี้มีเกิดดับเช่นเดียวกับสังขารมนุษย์ และมีความเชื่อว่าโลกนี้เมื่อดับแล้วก็เกิดขึ้นอีกคล้ายกับมีชาติภพและชาติหนึ่งชาติหนึ่งของโลกมีระยะเวลายาวไกลเรียกว่ากัปหรือกันดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ ระยะเวลาเกิดดับของโลกคราวหนึ่งคราวหนึ่งอันเรียกว่ากัปหนึ่งกัปหนึ่ง ตามที่กล่าวมาแล้วท่านจำแนกออกเป็นสี่ส่วนคือ หนึ่ง สังวัตกัปแปลว่ากัปเสื่อม สอง สังวัตตถายีกัปแปลว่ากัปที่ตั้งอยู่เนื่องด้วยกัปเสื่อม สาม วิวัตตกัปแปลว่ากัปเจริญ สี่ วิวัตตถายีกัปแปลว่ากัปที่ตั้งอยู่เนื่องด้วยกัปเจริญ กัปทั้งสี่นี้เป็นกัปย่อยคือจำแนกกัปที่เป็นอายุโลกออกเป็นสี่กัปย่อยเพื่อเรียกให้ต่างกันจึงเรียกกัปที่เป็นอายุโลกทั้งหมดว่ามหากัป แม้แยกย่อยออกเป็นสี่ก็เป็นการไม่ง่ายที่จะนับว่าเท่านั้นเท่านี้ปีหรือร้อยปีพันปีแสนปีจึงเรียกว่าอสงไขยเหมือนกัน หมายความว่านับไม่ถ้วน ฉะนั้น กัปย่อยทั้งสี่จึงเรียกว่าอสงไขยทั้งสี่รวมความว่าแบ่งกัปใหญ่ที่เป็นอายุโลกทั้งหมดออกเป็นสี่กัปหรือสี่อสงไขย แต่พึงเข้าใจว่าสี่อสงไขยในที่นี้หมายถึงสี่กัปย่อยดังกล่าวเท่านั้นมิใช่หมายถึงสี่อสงไขยที่กล่าวมาแล้วในตอนที่ว่าด้วยเรื่องสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัลป์ฉะนั้น อสงไขยในที่นี้เท่ากับเป็นอสงไขยย่อยเช่นเดียวกับกัปย่อย บางทีก็เรียกรวมว่าอสงไขยกัป อันหมายถึงส่วนย่อยทั้งสี่ของอายุโลกดังกล่าวเท่านั้น และใช้เรียกอสงไขยก็เพราะแม้เป็นส่วนย่อยก็นับปีไม่ถ้วนเหมือนกัน หรืออสงไขยในตอนนี้หมายถึงนับปีไม่ถ้วนส่วนในตอนโน้นหมายถึงนับกัปไม่ถ้วน ในกัปย่อยทั้งสี่นั้นจะกล่าวถึงกัปเสื่อมก่อน หมายความว่าระยะเวลาที่โลกวินาศคือสลายหรือดับ ความวินาศของโลกมีสามอย่างคืออาโปสังวัตตะ วินาศเพราะน้ำเตโชสังวัตตะวินาศเพราะไฟวายโยสังวัตตะวินาศเพราะลม อธิบายตามคติเก่าแก่นั้นว่าเมื่อโลกวินาศเพราะไฟจะเกิดมหาเมฆกัปปะวินาศคือเกิดฝนตกใหญ่ทั่วโลกก่อน ครั้นฝนนั้นหยุดแล้วจะไม่มีฝนตกอีกจะเกิดความแห้งแล้งไปโดยลำดับจะมีดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏขึ้นจนถึงดวงที่เจ็ดจึงเกิดไฟประไลกันไหม้โลกจนหมดสิ้น อากาศเบื้องบนจะเป็นอันเดียวกับอากาศเบื้องล่างหมายความว่าเหลือแต่อากาศว่างเปล่ามีความมืดมิดทั่วไป ครั้นแล้วมหาเมฆกัปปะสมบัติหรือก่อเกิดกัปจะตั้งขึ้น ฝนจะตกทั่วที่ซึ่งถูกไฟไหม้ ลมจะประคองรวมน้ำฝนให้รวมกันเป็นก้อนกลมเหมือนหยาดน้ำบนใบบัวแล้วก็แห้งขอดลงไปปรากฏโลกขึ้นใหม่ จนถึงวาระที่เรียกว่ากัปเจริญ สัตว์ที่บังเกิดขึ้นเป็นพวกแรกนั้นเป็นพวกพรหม ในพรหมโลกชั้นที่ไฟไหม้ขึ้นไปไม่ถึง ลงมาเกิดเป็นพวกอุปาติกะ หรือแปลกันว่าลอยเกิด หมายความว่าเกิดเป็นตัวตนใหญ่โตปรากฏขึ้นทีเดียว พากันบริโภคง้วนดินหรือปฐวีรส คือเมื่อน้ำแห้งขอดก็เกิดเป็นแผ่นฝ้าขึ้นในเบื้องบนมีสีงามมีรสหอมหวาน สะเก็ดดินหรือปฐวีปัปพปตกะ เครือดินหรือปทารตา หมดไปโดยลำดับจากนั้นจึงบริโภคธัญชาติเป็นต้นว่าข้าวสาลีสืบต่อมา สัตว์โลกจำพวกแรกเหล่านั้นจึงมีร่างกายหยาบขึ้นโดยลำดับจนปรากฏเป็นบุรุษสตรีสร้างบ้านเรือนสืบพันธุ์กันมา ในชั้นแรกมีอายุยืนยาวเป็นอสงไขยหรือนับปีไม่ถ้วน ต่อมาพากันประพฤติอกุศลกรรมด้วยอำนาจของราคะโลภะโทสะโมหะมากขึ้น อายุก็ลดน้อยถอยลงไปโดยลำดับจนถึงสิบปีก็พากันถึงความพินาศเป็นส่วนมาก เพราะภัยสามอย่างคือ สัตราวุธ โรคทุพพิกขภัยคือความขาดแคลนอาหารเรียกว่าถึงสมัยมิกสัญญีแปลว่า มีความสำคัญในกันและกันว่าเหมือนอย่างเนื้อคือเห็นกันฆ่ากันเหมือนอย่างเนื้อถึก แต่ก็ยังไม่พินาศกันหมดทั้งโลกยังมีสัตว์ที่เหลือตายหลบหลีกไปและกลับได้ความสังเวชสลดจิตพากันประพฤติกุศลกรรมมากขึ้นพากันเจริญอายุมากขึ้นด้วยอำนาจกุศลโดยลำดับจนถึงอสงไขยแล้วกลับอายุถอยลงมาด้วยอำนาจอกุศลกรรมจนถึงอายุสิบปีแล้วก็กลับเจริญอายุขึ้นมาใหม่อีกวนขึ้นวนลงอยู่อย่างนี้จนกว่าจะถึงคราวโลกวินาศอีกครั้งหนึ่ง ระยะเวลาทั้งหมดนี้จัดเป็นกัปย่อยทั้งสี่ได้ดังนี้ สังวัตกัป กัปเสื่อม ตั้งแต่เกิดมหาเมฆกับปวินาศตกใหญ่จนถึงไฟบรรลัยกันไหม้โลกจนหมดสิ้นดับลงแล้ว สังวัตถายีกัป กัปที่ตั้งอยู่เนื่องด้วยกัปเสื่อมตั้งแต่ไฟไหม้โลกดับจนถึงมหาเมฆกัปสมบัติตกใจเริ่มก่อกำเนิดโลกขึ้นใหม่ วิวัตกัป กัปเจริญตั้งแต่มหาเมฆกับสมบัติจนถึงปรากฏดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ วิวัตถายีกัปกัปที่ตั้งเนื่องอยู่ด้วยกัปเจริญตั้งแต่บัดนั้นจนถึงมหาเมฆกับวินาศบังเกิดขึ้นอีก ส่วนความวินาศด้วยน้ำนั้นเกิดมหาเมฆกับวินาศขึ้นเช่นเดียวกันก่อน แล้วจึงเกิดมหาเมฆน้ำด่างตกลงมาเป็นน้ำบาลัยกัน ย่อยโลกให้วินาศไปเช่นเดียวกับไฟไหม้โลก และความวินาศด้วยลมนั้นก็เกิดมหาเมฆกับวินาศขึ้นก่อน แล้วเกิดลมกับวินาศเป็นลมปลายกัน พัดผันโลกให้ย่อยยับเป็นจุนวิจุนไปเช่นเดียวกับไฟไหม้โลก เกณฑ์โลกวินาศดังกล่าวนี้คติเก่าแก่นั้นกล่าวไว้ว่าวินาศด้วยไฟเจ็ดครั้งและวินาศด้วยน้ำในครั้งที่แปด ครั้นวินาศด้วยไฟและน้ำดังนี้ครบแปดครั้งแปดหนแล้วจึงวินาศด้วยลมครั้งหนึ่งและส่วนที่สี่ของกัปย่อยหรือวิปัฏฐายีกัประยะเวลาสัตว์โลกมีอายุสิบปีเพิ่มขึ้นถึงอสงไขย แล้วถอยลงจนถึงสิบปีอีกเรียกว่าอันตรกัปหรือกัปในระหว่างหนึ่งประมาณหกสิบสี่อันตรกัปจึงเป็นกัปย่อยที่สี่นั้น แต่บางอาจารย์กล่าวว่าประมาณยี่สิบอันตรกัป และระยะเวลาที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นั้นในยุคที่มนุษย์มีอายุหนึ่งแสนปีลงมาถึงหนึ่งร้อยปีเพราะเมื่อมนุษย์มีอายุมากเกินไปก็เห็นทุกข์ได้ยาก มีอายุน้อยเกินไปก็มีกิเลสหนาแน่นมากยากที่จะตรัสรู้ธรรมได้เช่นเดียวกัน เรื่องโลกวินาศและโลกสมบัติหรือโลกดับโลกเกิดตามคติความคิดเก่าแก่ซึ่งติดมาในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนามีดังที่กล่าวมาโดยย่อฉะนี้ ตามคติความคิดเรื่องโลกประไลยได้มีกล่าวถึงเขตแห่งความประไลยไว้ว่า ไฟประไลกันไหม้โลกตั้งแต่พรหมชั้นอภัสสรลงมา น้ำประไลกันท่วมโลกตั้งแต่พรหมชั้นสุภกินหะลงมา ลมประไลกันพัดผันโลกตั้งแต่พรหมชั้นเวหัปผลลงมาฉะนั้นก็ควรกล่าวถึงเรื่องโลกตามคติความคิดเก่าแก่นั้นต่อไป โปรดติดตามรับฟัง สี่สิบห้า พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ในตอนต่อไป